สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็พามาเดินชมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับ เดินชมทุเรียนยามเย็น ผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายบรรยากาศที่กลางวันมันร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนโคกสามต้นนะครับ ถือว่าโตนะครับ นี่ ต้นนี้ต้นใหญ่ ส่วนต้นนี้ก็ต้นรองนะครับ ปลูกห่างกันก็ 3-4 เดือนนะครับ แต่ตอนนี้ก็โตเหมือนจะเท่ากันแล้วนะครับ ครับ ชมบรรยากาศนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นคู่นะครับ นี่ครับ เป็นต้นคู่ ต้นเล็กก็มีปัญหานะครับ ตัดลำต้นนะครับ ตัดกลางลำต้น เพราะมีปัญหาในเรื่องของเชื้อรา ตอนนี้ก็เป็นใบที่ใหญ่นะครับ ใบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม